สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมวิถีไทยบ้านนะฮะคือวันนี้ครับทุกคนครับคือผมกับบ้านหลังน้อยนะครับ คือกำลังจะพากันมาเปลี่ยนชุดไฟโซลาร์เซลล์นะครับ คือแต่ก่อนนะคือพวกเรานะคือได้บริจาคไปแล้วชุดหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้คือไฟชุดนั้นมันค่อนข้างที่จะสว่างแบบน้อยมากๆนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์ครับแต่ว่าทำให้มันสว่างในส่วนของบริเวณตรงนี้อ่ะทุกคนก็เลยแบบโอเคกับนงก็คือหาไฟตัวชุดใหม่ ซึ่งสว่างมากขึ้นนะฮะก็เลยวันนี้จะทำการมาเปลี่ยนชุดตัวใหม่นะฮะก็มาใส่หน้าหมู่บ้านนะครับ ให้สว่างมากขึ้นนะตอนนี้ก็ นงนะครับ แล้วก็พี่ระนะครับ ช่องบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนแล้วก็ช่องวิถีบ้านๆนะฮะวันนี้มาช่วยกัน ในการที่จะบำเพ็ญประโยชน์แล้วก็บริจาคนะครับ ในส่วนของโซลาร์เซลล์อันนี้กี่วัตต์นะน้อง
120 วัตต์ 120 วัตต์
120 วัตต์นะครับ อันนี้ไอเก่าเราอะ
ต่อ15 วัตต์
กี่วัตต์ ต่างกันเยอะเนาะ
15 วัตต์ต่างกันเยอะ
ต่างกันเยอะมากนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าความสว่างจะสว่างขนาดไหนนะฮะตรงนี้ อันนี้เป็นถนนหลักนะครับถนนใหญ่เลยนะครับตรงนี้
สนใจก็เดี๋ยวมี
แล้วก็นี่ทางเข้าหมู่บ้านนะค่อนข้างที่จะ
มาดูว่ามัน
โอ้ขาดไฟหลายจุดเลยนะพวกเราก็เลยแบบมองเห็นแค่ตรงนี้มีตังแค่ตรงนี้นะทุกคน <laughs> ก็เลยบริจาคแค่จุดเดียว จุดอื่นค่อยว่ากันนะครับอันนี้นงกำลังเตรียมพร้อมนะครับ แล้วก็วันนี้จะลงเสาตัวใหม่ให้สูงขึ้นด้วยนะครับ แนบกับตัวเก่าใช่ไหมนง แนบกับตัวเก่านะครับ ตอนนี้ก็มีอะไรเยอะแยะนะครับ ขึ้นทั้งป้ายทั้ง ป้ายบอกทางทั้งโฆษณา นี่เห็นไหม นี่ฮะเจ้าของ 3BB ฮะกรุณาลงทุนด้วยครับ
ก็น่ากรุณาเสีย
กรุณาเสียค่าเสาให้ผมด้วยฮะพวกเราซื้อเอง <laughs> นี่มาติดอย่างนี้ได้ยังไงฮะ
พอไหมดอน
<laughs> ฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องยกขึ้นอีกเดี๋ยวผมจะเจาะรู
ยกขึ้นอีกยกขึ้นอีกดีกว่าน้อง
ถ้ายกขึ้นอีกได้ผมเจาะ
เดี๋ยวเพราะว่าไอ้ข้างล่างเราก็รัดกับลวดก็ได้
ได้เข้าใจใน
<laughs>
มาเนี่ยถ่ายรูปกันหน้าดอน เนี่ย มันแยกจะเป็นบันไดที่
โอเคทุกคนครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ชุดใหม่เข้าไปนะครับ นี่สูงขึ้นแล้วก็สว่างขึ้นแน่นอนนะฮะเดี๋ยวคืนนี้จะมาทดสอบกันว่ามันจะสว่างขนาดไหนนะครับสำหรับไฟโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะฮะค่อนข้างที่จะหลายวัตต์เลยนะกี่วัตต์นะน้อง120 วัตต์นะครับ120 วัตต์ใหม่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ความสว่างตอนนี้สว่างแน่นอน
สว่างอยู่แต่ว่า
รถ <laughs> เพราะคนถ่ายคลิปเยอะอะทุกคนนะครับวันนี้ก็หลายช่องมานะครับ ก็มาช่วยกันนะฮะมาช่วยกันแล้วก็หาสปอนเซอร์หาผู้บริจาคนะครับ แล้วก็เราก็มาช่วยนะครับพวกเราอาจจะไม่ค่อยมีเงินที่จะบริจาคอาจจะหาสปอนเซอร์ แล้วก็เอาแรงพวกผมมานะครับ
ในบ้าน
วันนี้ก็พวกเราก็คงจะทำอนาคตของพวกเราก็คือ อนาคตพวกเราจะเป็นแบบอบตนายกนะฮะมาทำก่อน
โม
เป็นไงบ้างน้องกับการบริจาคครั้งนี้รู้สึก คิดว่ามันจะสว่างมากขึ้นไหม
โอ้ ผมใช้แล้วตัวนี้
ใช่แล้วใช่ไหม
ใช้ที่บ้านที่รีวิวให้ดูแล้วมีรีวิวให้ดู
สว่างเลยฮะ
สว่างสว่างโอเคเดี๋ยวเรามาดูพามาดูตอนค่ำอีกทีนะ
โอเคเลยฮะ ตอนค่ำอีกทีหนึ่งเนาะแล้วตัวเก่าเราจะไปติดตั้งที่ไหน
ตัวเก่าทางนู้นเลย
ตรงไหน
ทางอีกทางหนึ่ง
ไปดูไหมไปดูหน่อยไหม
เดี๋ยวไปดูตัวเก่า
ไปดูว่าจุดที่เราจะติดตั้งตัวเก่าเนี่ย ตรงจุดใหม่เนี่ยตรงไหนนะฮะทุกคนเดี๋ยว
ว่าเขา
ไปกับนงนะไปด้วยกัน มาครับทุกคนครับตอนนี้ถึงจุด ที่ใหม่แล้วนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่พวกเราจะ มาใส่ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ ตรงนี้เป็นจุดตรงทางเข้าโรงเรียนนะครับ เป็นโรงเรียนประจำหมู่บ้านของพวกเรานะครับ โรงเรียนบ้านสะแรนะครับ ตรงนี้แบบค่อนข้างที่จะเปลี่ยวแล้วก็มืดมากๆนะครับ แต่ก็ยังมีคนสัญจรทุกเวลาเนาะนง นี่คือเราวางแผนว่าเราจะทำยังไงบ้าง เราจะใช้
เสานี่แหละเสาไฟโรงเรียนแหละยึดกับเสา
แนบกับ
โซล่าไปเลยเพราะว่าเสาโซล่ามันก็ไม่ใหญ่
อ่าฮะก็ยึด ข้างหลังเลยเนาะ
ยึดข้างหลังเลยจบเลย
ยึดข้างหลังแล้วก็ ใส่ไปประมาณสัก3 เมตร
3 เมตรพอ
สัก3 เมตรเนาะได้อยู่
ขอให้แต่รู้ว่าตรงเนี้ยเป็นทางแยกแล้วมันสว่าง
อืม
เพราะว่ามันมืดจริงเส้นเรามันมืด
ใช่คือตรงนี้คือเราทำใจไว้เลยว่า ถ้ามันหายก็หายก็คงไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เราบริจาคให้แล้วหายไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแต่คือคิดว่าไม่หายหรอกเพราะว่าเราก็ใส่ตรงนั้นก็เกือบเท่าไหร่อ่ะ
โอ้เกือบปีแล้ว
เกือบปีเนาะนานนานมาก
หรือว่าปีแล้ววะไม่แน่ใจ
แต่คือตรงนั้นคือมันก็ยังมีบ้านคนอยู่ แต่ตรงนี้คือไม่มีเลย
มีแล้วนะ
ไม่มีเลยนะทุกคน ถ้าจะใครจะทำอะไรก็ได้ตรงเนี้ย คือคงไม่มีใครเห็น แต่คือด้วยจิตสำนึกของคน ผมคิดว่าแถวบ้านเราคงไม่เอา นะครับ มันเป็นไฟเป็นอะไรที่แบบใช้ร่วมกัน นะครับไปใช้ร่วมกันนะ ก็
ก็ที่เราทำได้ส่วนมากให้ชุมชนก็มีไฟอะเนาะที่ติดได้ให้แสงสว่างหน้าจุดที่มันไม่มีในการสัญจรมันเพื่อความปลอดภัยด้วย
ที่ โอเค เดี๋ยว ตอนนี้เรามาดูไว้ เดี๋ยววันอีกวันหนึ่งเราจะมาใส่แล้วกันเนาะไม่รู้วันไหนเดี๋ยวต้องลงไปทำเสาก่อน
เอาเสร็จก่อนให้เสร็จ
นะเสร็จก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ25 วัตต์
25 วัตต์อันนี้
นะ
ย้ายมา
ย้ายมาตัวเก่าจากตรงนู้นมาตรงนี้นะครับ
ตัวนี้เป็นสปอตไลท์โซล่าเซลล์มันไม่ใช่ all in one มันแยกกันแผงกับเนี่ยมันแยกแต่ตรงนั้นอ่ะก็คือ
อ่าฮะ
all in one
ออนวันตัวเดียว
ใช่ติดในอาคารไม่ได้แต่ตัวนี้ติดในอาคารได้เนี่ย
พอมีสายเอาแยกออกมา
ใช่มีสายแยกออกมา
โอเคโอเคแล้วแต่คนจะใช้นะ
แล้วแต่หน้างานเรา
อ่าฮะ
จะใช้แบบไหน ก็เลือกเอา
โอเคเดี๋ยวเราจะไปทางโรงเรียน
ดอนจะเลี้ยงเป๊ปซี่ผมบอก
ของพวกเรา โอ้ได้ครับได้ ไปกินเป๊ปซี่กันฮะ กดอีกแล้ว เนี่ยดูนะครับทางเปลี่ยวไหมอ่ะดูสิขนาดลาดยางขนาดคอนกรีตยังไม่มีเลยยังเป็นหลุมเป็นบ่อไหมเดี๋ยวลอง
ปีหน้าก็งบน่าจะถึงเนี่ยมั้ง
เดี๋ยวลองลงโคลนดูดิโอ้โหลึกโอ้โหลึกลึก
เอาฝั่งนั้นทำได้นะฝั่งเรานี่
ไม่เป็นไรครับ เราคงไม่สามารถที่จะบริจาคทำถนนได้นะ <laughs> ก็ฝากถึงหน่วยงาน <laughs> ทุกหน่วยงานนะฮะ
เกี่ยวข้อง
ครับ
เราช่วยยื่นเรื่องให้หน่อย
งบประมาณไปทำอะไรหมดเนาะ นี่คือโรงเรียนนะครับโรงเรียนบ้านสแลที่พวกเราเรียนตั้งแต่อนุบาลนะฮะเรียนอยู่ที่นี่กัน
ป.6
โรงเรียนถึงม .6
ตอน ม.3
นี่ ก็มีคอนกรีตแล้วตอนนี้มีคอนกรีต ผมไม่พาเข้าไปดูข้างในนะดูแต่ข้างหน้าแล้วกันนะทุกคนเพราะพวกเราเปิด <laughs> เนี่ย เพื่อนเราคุยเป็กติด
อ๋อ
โอเคครับตอนนี้ถึงบ้าน ของนงแล้วนะฮะนี่
แม่
บ้านแม่บ้านคุณแม่นะครับบ้านนงอยู่ที่ป่าอยู่ที่ดง <laughs> โอเคทุกคนครับหลังจากที่วันนี้ก็คือคิดว่าถนนทางเข้าเนี่ยก็คงจะสว่างมากขึ้นแล้วก็มีความปลอดภัยมากขึ้นนะฮะต้องขอบคุณนะครับพี่สปอนเซอร์นะครับที่ใจดีนะครับให้แผงโซลาร์เซลล์นะครับก็สำหรับพวกเรานะครับก็คงจะมี plan นะครับก็ถ้าเกิดมี กำลังนะครับในการที่จะบริจาคก็จะบริจาคตามจุดต่างๆนะครับเพราะว่ามันขาดหลายจุดเลยนะครับขาดหลายจุดนะครับวันนี้ก็มีบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนมีวิถีบ้านๆนะครับแล้วก็วิถีไทบ้านนะครับช่องผมนะครับมาร่วมกันนะครับบริจาคนะครับในการบริจาคแผงโซลาร์เซลล์ในชุดครั้งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ บาย ตอนนี้นะครับผมทำการมาเช็คไฟนะครับที่ทำการติดตั้งใหม่นะครับในบริเวณตรงทางเข้าหมู่บ้านนะครับตอนนี้ให้ความสว่าง โอเคเลยโอเคดีมากนะฮะ ตอนนี้ก็นะครับบ้านหลังน้อยกำลังมาเช็คไฟนะครับมาเช็คไฟอยู่ ตอนนี้ก็คือผมมาถึงแล้วนะฮะ ถือว่าโอเคมากๆครับนี่เห็นไหม สว่างขึ้น สว่างมากๆ